แม่สาวท้องแรก ท้องกับกึ่งสยาม ยี่สิบห้าพฤษภา คลอดกะสามสิบมีนาหกหก สามเดือนกว่าแล้วพี่น้อง ตัวนี้รับประกันท้อง หกหมื่นเก้าพันราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อพี่น้อง แม่เราสูงร้อยสี่สิบสามเจ้าโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ยก็ยังถ่าพี่น้องมาแบ่งปันอยู่ เป็นโคมแม่ลูกเด้อพี่น้อง
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับมื้อนี้กับอยู่กับช่องชนัฐปภาฟาร์ม ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ ยินดีต้อนรับ แต่ช่วงนี้อยากฝนตกอยากจืดแน่ มื้อนี้มีแบ่งปันให้พี่น้อง โคมหนึ่งกับ แม่หนึ่ง ราคาเกษตรกรราคาเบาๆพี่น้อง ราคา ใดก็ มีแทบทุกราคาล่ะมาเบิ่งเอาหลายตัวอยู่พี่น้อง ถึงพอพันธุ์เขาก็มีเปิดแบ่งปันอยู่ มื้อนี้สิ เปิดให้พี่น้องเบิ่งราคาเกษตรกรมาเบิ่งตัวแรกเลยพี่น้อง ตัวแรกเป็นควาย แม่สาวท้องแรก
สาวน้อย
สาวน้อยท้องแรก
อายุของตัวนี้ก็มันตัวน้อย
ผสมแต่น้อยพี่น้องตอนนี้ผสมกับกึ่งสยาม เป็นควายแม่แม่สาวน้อยหน้าเขาสวย ลำตัวยาวความสูงก็ร้อย ยี่สิบเอ็ดนี่แหละพี่น้อง ว่าท่านสูงหลายดอกแต่ว่าเราได้ท่าได้ยัง
หางเขางาม
หางงาม ความสูงบ่ปานใดดอก เรียกกัด
เอาเป็นเพื่อน้อยอยู่
เป็นควายน้อยอยู่พี่น้องตัวนี้รับประกันท้องท้องกับกึ่งสยาม ยี่สิบห้าพฤษภา คลอดกะสามสิบมีนาหกหก สามเดือนกว่าแล้วพี่น้องตัวนี้รับประกันท้อง ผู้ใดต้องการราคาเบาๆ เปิดแบ่งปันให้พี่น้อง หกหมื่นเก้าพันราคานี่ก็ต่อรองได้เด้อพี่น้อง ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สามพ่อโยธินอัตลักษณ์ชัดเจนอยู่ แต่เรา เอาผัวตาน้อย
มันตามยุคตามสมัยล่ะพี่น้องเอ้ย
เราเอาผัวตาน้อยพี่น้อง ผู้ใดว่านั่นเบิ่งอัตลักษณ์ ถุงเท่าหนาลังครบ
ฉันได้ขึ้นมสองไปบูแต่เป็นคนคือเลย
ถ้าเป็นคนกับว่าท่านได้ขึ้นมหนึ่งมสองดอกพี่น้องเอาผัวแล้ว ห่างเราลามดีดีท้ายนาท้ายใหญ่ดี อัตลักษณ์ชัดเจน เปิดไว้หกหมื่น เก้าพันราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าละพี่น้อง
ต่อได้เบิดเมื่อ
ต่อได้เบิดมือ ไว้ให้ทรงลูกก็เป็นจังซี่ละพี่น้อง สองกิม ครับตอนเช้าเรายังบ่ทันกินหญ้า ไปพ่อกับโคมที่สองเลยพี่น้องคันสนใจตัวนี้ก็กิ้งกลางมาหาพ่อโยธินได้ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ แม่เราสูงร้อยสี่สิบสามเจ้าโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ยก็ยังถ่าพี่น้องมาแบ่งปันอยู่ ได้หนาได้ใหญ่ไข่สวย อายุสิบเดือน สูงร้อยยี่สิบแปดแล้วพี่น้อง ลำตัวหนาใหญ่ ให้บีดผู้ใดกันมักให้บีดกะยิงกลางมาหาพ่อโยธินได้ แสนต้นๆนี่แหละพี่น้อง ผ่านนี้ไปพ่อกับโค้มแม่ลูกครับมาพ่อกับตัวที่สอง เป็นโค้มแม่ลูกเด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวลูกก่อนพี่น้องตัวลูกแล้วนี่เป็นลูก เบิ้มพันล้าน เป็นลูกสาวของ แม่ท้องคำ อันนี้เอกสารเรา
เสียกเสียกลูกมันเสียกเสียก
ยี่สิบห้าพฤศจิกาหกสี่ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน ตอนนี้ก็สูงร้อย เมตรกว่าๆนี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นตัวแม่เพิ่น เขากินหญ้าแล้วพี่น้อง ผู้ยายหญ้ากะเฮียใหญ่อยู่ ลูกสาวเบิ่มพันล้าน น้องใบเงิน ตัวนี้คันผู้ใดสิแยกกันมาคุยกัน ลูกสาวเบิ่มพันล้าน แม่ลูกลูกแม่ วานนี้ไปเบิ่งตัวแม่หวาน ตัวแม่ก็อยากเข้าคอกแล้ว
เนี่ย เป็นเพราะเอาหญ้า
แม่ทองคำแม่ทองคำนี่สูงร้อยสามสิบสาม ตอนนี้ท้อง พ่อเก้าเจริญ แล้วมีตำหนิน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องหางแล้วคด หางแล้ว ท้องได้แปดเดือนแล้วล่ะ ท้องกับเก้าเจริญรับประกันท้อง เป็นสายพัฒนาให้แล้วพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาสายพัฒนาราคาเบาๆ แม่ทองคำ เป็นควายหู้ ตอนนี้เราเห็นหญ้าอัตลักษณ์ ถุงเท่าหน้าหลัง
ขี้ตม
ขี้ตมแต่ว่าเห็นอยู่พี่น้องนี่ดำ
เจ็บขี้ตมฝนตก
ตอนนี้ฝนตกฝนตกก็เลย
ฝนดีครับ
เพิ่งยาก อัตลักษณ์มาเต็ม เป็นสายพัฒนาแล้วส่งลูกดีอยู่พี่น้อง ลูกตัวที่สามในท้อง ตัวที่สองในท้องบัดใดว่าแม่นตัวที่สาม ไว้ได้สองลูกนี่แหละ เป็นเก้าเจริญ สิบธันวานี่กำหนดคลอด เก้าเจริญเอาไปรุ่นเราเป็นตัวผู้หรือตัวแม่แต่ว่า น้องใบเงินนั่น ลูกเพิ่มเป็นตัวแม่พี่น้องออก อัตลักษณ์ชัดเจนเป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ราคาเปิดไว้ แสนหกหมื่นเก้าพัน ผู้ใดสนใจก็ ทิ้งกลางมาหาพ่อโยธินได้เอาเขาคอกเลยครับ เขาคอกเลยแม่ ครับราคาเปิดแบ่งปันพี่น้องเพราะว่ามันหลายตัว ราคาอยู่
ไปเข้าไปก่อน โอ้ยบ่ทันนั่น
ต่อรองได้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ยิงกลางมาหาพ่อโยธินได้ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม
กินหญ้าดีครับ คน
แม่ลูกลูกแม่ ราคาเบาๆเด้อพี่น้อง ถ้ามักอีหลีก็กิ้งกลางมาหาพ่อโยธินได้ ไว้เลี้ยงง่ายเด้อพี่น้องตัวนี้ การันตีให้เลยเลี้ยงง่ายเป็นตาหน่าย เบิ่งคำหญ้าแล้วพุ่น ครับฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งหลายมันเลยเจื้อนออก นอกว่าได้ สั้นเก่าไว้ซ้ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ